ข่าวสารก้าวไกล รักถิ่นไทยอีสาน NBT
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอีสานวันนี้นะครับ ประจำวันเสาร์ที่ 21 พฤศจิกายน 2563 อยู่กับผมครับ วัชรพงษ์เปิ่นสูงเนิน รับหน้าที่ดำเนินรายการประจำมื้อนี้ครับสำหรับรายการอีสานวันนี้นะครับก็สามารถติดตามรับชมได้ 2 ช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่องทางทีวีดิจิตอลนะครับ กดไปที่หมายเลข 11 เพื่อรับชมช่อง NBT 11 ทีวีอีสานครับ หรือจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับทางเพจ Facebook Live ครับ NBT 11 ทีวีอีสาน สามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และกลับมาเว้ามาจาน้ำกันได้นะครับ รวมไปถึงสามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ตลอด 1 ชั่วโมงเต็ม อยู่น้ำกัน 4 โมงแลงฮอด5โมงแลงของมื้อนี้ครับ ไปต่อกันที่ในเรื่องของกีฬาของสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอเชิญชมและเชียร์ร่วมให้กำลังใจนักกีฬาในการแข่งกีฬาภายในครับ ระหว่างวันที่ 23 ฮอดวันที่ 27 พฤศจิกายน 2563 นี้ครับ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นฝ่ายมัธยมศึกษา ศึกษาศาสตร์นะครับกำหนดจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาสีภายใน ประจำปีการศึกษา 2563 สาธิต KKU Games 2020 ระหว่างวันที่ 23 ฮอด 27 พฤศจิกายนนี้ ที่สนามกีฬาโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นฝ่ายมัธยมศึกษา ศึกษาศาสตร์ โดยแบ่งการแข่งขันออกเป็น 2 ระดับนะครับก็คือระดับมัธยมศึกษาตอนต้นก็มีอยู่4คณะสีได้แก่คณะสีน้ำเงิน คณะสีแดง คณะสีเขียว และกับคณะสีม่วงครับ ส่วนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับก็มีอยู่5คณะสี ได้แก่คณะสีน้ำเงิน คณะสีแดง คณะสีเขียว คณะสีม่วง และกับคณะสีเทาครับ ซึ่งคณะสีเทานี่ก็จะเป็นคณะสีของคณะอาจารย์นะครับ และก็บุคลากรที่ร่วมสนุกร่วมสร้างสีสัน ร่วมการแข่งขันกับนักเรียน ซึ่งการแข่งขันกีฬาก็มีชิงใช้กัน 10 ชนิดกีฬาครับ ได้แก่ 1. ฟุตบอล 2. วอลเลย์บอลครับ 3. บาสเกตบอล 4. แชร์บอลครับ 5. ฟุตซอล 6. ตะกร้อ 7. ซอฟบอล 8. เปตองครับ 9. กรีฑาและก็10 กีฬาไทยครับ โดยจะมีพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาในวันจันทร์ที่ 23 พฤศจิกายน 2563 ที่บริเวณลานกิจกรรมหน้าเสาธงโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นฝ่ายมัธยมศึกษาศึกษาศาสตร์ครับ พิธีเปิดการแข่งขันกรีฑาในวันศุกร์ที่ 27 พฤศจิกายน 2563 ครับ และพิธีการปิดการแข่งขันกีฬาภายในนะครับประจำปี 2563 นะครับที่สนามกีฬาฟุตบอลโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นฝ่ายมัธยมศึกษาศึกษาศาสตร์ครับไปร่วมให้กำลังใจและก็ร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจนักกีฬานะครับในการแข่งขันกีฬาภายในนะครับในระหว่างวันที่ 23 ฮอด 27 พฤศจิกายนนี้ที่นะครับที่สนามกีฬาโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นฝ่ายมัธยมศึกษาศึกษาศาสตร์ครับ